ขัดเสื้อค่ะน้องหลินค่ะไม่ใช่ขัดเป้า
เออซักเสื้อค่ะลูกซักเสื้อตรงเป้าก็มีไงคุณมีกางเกงอ้า
อ๋อ โอเค
ว เฮ้เฮ้เฮ้ชะ เฮ้ เฮ้
เฮ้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 
เฮ้ โอ
ด้าน้ล่างมันก่อนนะคะบอกเลย
ย ด้านล่างเขา บอกเลยว่าด้านล่างเขาไม่ยอมแพ้โอ้โห
เฮ้ ย
เอาสิถ้าจะเอาเอาตึมมาซักผ้าขนาดนี้นะคุณ
เฮ้ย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 อยากจะมันเปื้อนมันเปื้อนอยากจะถอด
โอ้ ย ซักแล้วค่ะลูกซักเสื้อค่ะลู
ซักเสื้อค่ะซักเสื้อค่ะ
ก โอ้ซักเสื้อซักเสื้อ
เฮ้
โอ้
ย
ย
สะบัดกันเสื้อแทบหลุด
โอ้โห
ถอดไปซักค่ะ
สะบัดแบบนี้
ถอดไปซักค่ะ
ไปถอดเลย
ถอดไปซักค่ะถอดไปซักนะคะ
อยากเอาอยากเอาเครื่องซักผ้าไปไว้ในห้องนอนจังเลยอ่า
เอ อ ถอดไปซักนะคะถอดไปซักค่ะ
โอ้โห ถอดไปซักไปโอ้โห อ่ะจอดก่อนได้นะฮะอย่าเพิ่งขับผ่านไปแต่อย่างใดนะฮะตอนนี้เรากำลังโชว์ซักผ้าจากสาวสวยของเราอ่า อ่ะเออเพิ่มเพิ่มเพิ่มเอ้ยซายัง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 โอ้
โอเค
โห ขอเสียงปรบมือด้วยครั
ขอเสียงปรบมือปรบเฮ้ย
บ โอ้โห